บาดหัวใจแทบขาดร้อนร้อน เพราะฉันไร้คู่นอน หัวใจอาวรณ์แสนปลื้ม
เอาแสน
ยามหนาวมากลางเมษาหน้าสงกรานต์ นั่งเกี่ยวข้าว อยู่บนบ้านแสนทรมานดูดดื่ม เคยรักกันมา ไหนบอกว่าจะลืม
โอ้ย เศร้าแน่ มันบ่มีดอก
ยัง
รักกันต้องชั่วฟ้าดินสลาย
เออ บ่อยู่ไปโดนปานนั้นมันผิดกันดู
เอ้า
ความกำลังฮักกำลังหอมนี่ปากันโลด
เอ้า
มันจังคิดฮอดกันตลอดไป
เอ้า เฝ้าเอาเฝ้าปาซั่น
จานบุญศรีมายืม ยังไม่ไปตั้ง 300 โอ้ 200
โอ้ย ให้เขาไปเมื่อโลดน่ะ
มันได้คืนยากต่อหาได้ยืมเงิน
มันสิว่า
บ่คิดพ้อตอนเพิ่นอยากได้นำเฮาเด้ เออ เพิ่นเริ่มหวานมาตั้งแต่เปิดประตูฮั้วพุ้นตั๊ว
เออ
อ้อยอินมาตั๊ว เฮาก็หลงคารมติ เงินอยู่ในถุงมี มีตั้งแต่สร้อยอยู่ในคอก็หลงปลดให้
เออ คือแม่ใหญ่กลุ่มในบ้านบ่
เออ พอได้เขาเงินเขาทองเขาตีนเขามือแล้วย่างลงเฮือน เฮ้ย ยืมได้ซ้ำขอได้ เบิ่งติมันเว้า
คือว่าจั่งซั่นวะ
โอ้ย แต่
เอาคืนโลด
ข้อยก็อยากเอาคืนอยู่แล้ว ไปถามยามใดสิฆ่าข้อยยามนั้น
วาย
โอ้ เงินเจ้าของสิฆ่าเจ้าของ เขาตำรากับผู้เฒ่าเขาจะว่าเงินคำหนีไกลเจ้าเป็นเขางัวป่า ขอดีจังได๋ขอฮ้ายไล่ส้น มันถืกข่อยนี่เด้
สมน้ำหน้าแน่
โอ้ย เหลือโตนไปแน่